ความลับอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดเผย The Magic ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณวันที่ 7 บุคคลผู้สำนึกรู้คุณจะขอบคุณในทุกสภาวะการ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิง ความกดดันทางการเงิน สุขภาพไม่ดี หรือปัญหาในการงาน สถานการณ์ด้านลบนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าการขาดการสำนึกรู้คุณมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน หากเราไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งต่างๆในชีวิต ก็เท่ากับว่าเราไม่เห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ตั้งใจ การไม่เห็นความสำคัญคือสาเหตุสำคัญของด้านลบ เพราะว่าเมื่อไม่เห็นความสำคัญในสิ่งใด เราก็ไม่ให้การสำนึกรู้คุณในสิ่งนั้น และได้หยุดยั้งความมหัศจรรย์ที่จะบังเกิดขึ้นในชีวิตเรา เช่นเดียวกับที่การขอบคุณใครๆหรือสิ่งใดๆจะนำพาชีวิตเราให้เพิ่มพูนขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ การไม่เห็นความสำคัญของสิ่งใด ก็จะนำพาชีวิตของเราไปสู่การเสื่อมถอยในที่สุด คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณสุขภาพ ตอนที่มีสุขภาพดีหรือว่าคุณป่วย คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณในงานคุณทุกวัน และให้คุณค่ากับงานก็เพียงแค่ได้ข่าวว่าจะมีการลดจำนวนพนักงานลง คุณสำนึกรู้คุณเงินเดือนหรือค่าแรงทุกเวลาที่ได้รับ หรือว่าเห็นเฉพาะเงินเดือนหรือค่าแรงนั้นสำคัญตอนที่คุณไม่มีเงิน คุณสำนึกรู้คุณคนที่คุณรัก เวลาที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น หรือเวลามีปัญหากันก็เอาเรื่องคนที่คุณรักไปคุยให้คนอื่นฟัง คุณสำนึกรู้คุณรถยนต์เฉพาะช่วงที่ไม่มีปัญหา หรือว่าคิดถึงเฉพาะรถเมื่อรถเสียเท่านั้น คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณชีวิตอยู่ในแต่ละวัน หรือใช้ชีวิตไปเป็นวันโดยไม่เห็นคุณค่าอะไรเลยล่ะ การไม่เห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆ เป็นผลให้เกิดการตำหนิบ่นว่าเกิดความคิดและเรื่องที่เป็นลบ เมื่อคุณบ่นว่า และแน่นอนเมื่อคุณพร่ำบ่นบ่อยๆ ตามกฎแห่งการดึงดูด คุณก็จะต้องนำสิ่งต่างๆที่ต้องคอยบ่นเข้ามาในชีวิตมากขึ้นมากขึ้น ถ้าคุณบ่นเรื่องอากาศ จราจร เจ้านายคู่สมรส อะไรก็แล้วแต่ นั่นคือคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณเลย คุณกำลังผลักชีวิตของคุณ เอาออกไปด้วยการลงเหวด้วยการบ่นด้วยสิ่งเหล่านั้น การบ่น ความคิด และวาจาด้านลบ และการไม่เห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆ มันจะหยุดยั้งสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ตอนนี้เชื่อว่าคุณคงเข้าใจแล้วว่า เวลาเกิดอะไรแย่ๆ เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณให้เพียงพอโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะคิดอะไรในด้านลบ หากคุณสำนึกรู้คุณ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิติเตียน เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะรู้สึกเศร้าสร้อย และมีความรู้สึกในทางลบในเวลาสำนึกรู้คุณ และข่าวดีที่สุดก็คือ ถ้าเกิดสถานการณ์ในด้านลบในชีวิตขณะนี้ การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นด้วยการสำนึกรู้คุณ จะไม่ใช้เวลานานเลย สถานการณ์ด้านลบจะหายไปชั่วพริบตาเดียวย่างกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยทีเดียว เริ่มต้นเลย คุณต้องมองหาสิ่งที่จะทำให้คุณสำนึกรู้คุณที่อยู่ในขณะสถานการณ์ลบ แม้ว่ามันจะยากลำบากก็ตามครับ แม้ว่าเรื่องจะเลวร้ายแค่ไหน คุณจะพบสิ่งที่สำนึกรู้คุณได้เสมอ โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้ว่าการสำนึกรู้คุณของคุณจะแปรเปลี่ยนสถานการณ์ด้านลบทุกประการได้อย่างมหัศจรรย์ วิธีการก็คือ คุณจะต้องเล่นเกมดีใจ การเล่นเกมดีใจนั้นก็คือ คุณจะต้องหาสิ่งต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะหามาได้ ให้คุณดีใจ รู้สึกดี โดยเฉพาะขณะที่อยู่ในสถานการณ์ลบ การหาสิ่งที่ทำให้คุณดีใจ หรือหาสิ่งที่ทำให้คุณสำนึกรู้คุณในสถานการณ์ที่เป็นลบ จะทำให้คุณค้นพบทางออกได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว เขาบอกกันว่า เราพึงลุกขึ้นและขอบคุณ เพราะหากเราเรียนรู้อะไรไม่ได้มากนักในวันนี้ อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้อะไรบ้าง และหากเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เจ็บป่วย และหากเราเจ็บป่วย อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่ เช่นนั้นเรามาขอบคุณกันเถิด จงมองหาสิ่งที่คุณจะสำนึกรู้คุณให้มากขึ้น จงทำรายการ 10 สิ่งเขียนลงไปในคอมพิวเตอร์หรือสมุดของคุณ เกี่ยวกับการสำนึกรู้คุณ เช่น ปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องตกงาน และแม้จะพยายามสักเพียงใดก็หางานทำไม่ได้ เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ คุณต้องปฏิบัติการสำนึกรู้คุณในสถานการณ์นี้อย่างตั้งอกตั้งใจ นี่คือตัวอย่างบางส่วนในสิ่งที่คุณอาจจะใช้กล่าว เช่น 1. ฉันสำนึกรู้คุณเหลือเกินที่มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นระหว่างช่วงเวลานี้ 2. ฉันสำนึกรู้คุณที่ชีวิตฉันเข้าที่เข้าทางขึ้นเยอะเลยเนื่องจากมีเวลาว่างมาจัดระเบียบ 3. ฉันสำนึกรู้คุณที่ชีวิตส่วนใหญ่ฉันมีงานทำ ทำให้มีประสบการณ์ 4. ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันว่างงาน 6. ฉันสำนึกรู้คุณที่มีงานมากมายในโลกใบนี้ แถมยังมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นในแต่ละวัน 6. ฉันสำนึกรู้คุณทุกอย่างที่ได้เรียนรู้ในการสมัครงานและได้สัมภาษณ์งาน 7. ฉันสำนึกรู้คุณที่สุขภาพฉันดีและยังทำงานได้ 8. ฉันสำนึกรู้คุณกำลังใจและการสนับสนุนของคนในครอบครัว 9. ฉันสำนึกรู้คุณสิ่งอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ เพราะเป็นสิ่งจำเป็นกับฉัน 10. ฉันสำนึกรู้คุณที่การตกงานครั้งนี้ทำให้ฉันตระหนักว่าการมีงานทำมีความหมายต่อฉันขนาดไหน ฉันไม่เคยตระหนักเรื่องนี้เลยจนบัดนี้ ผลตอบแทนการสำนึกรู้คุณของคนที่ว่างงาน การสำนึกรู้คุณจะดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปเข้ามา และสถานการณ์ปัจจุบันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณยิ่งใหญ่กว่าสถานการณ์ด้านลบ และมีหนทางไม่จำกัดที่สถานการณ์ด้านลบจะเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่คุณทำก็แค่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ และคอยดูความมหัศจรรย์เข้ามาทำหน้าที่ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของลูกชายที่มีความสัมพันธ์ย่ำแย่กับพ่อ ลูกชายรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยดีพอเลยในสายตาของผู้เป็นพ่อ 1. ฉันสำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ในชีวิตฉันดีจริงๆ 2. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่ทำงานหนักเพื่อให้ฉันได้รับการศึกษาแบบที่พ่อเองไม่เคยได้ 3. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่เลี้ยงดูครอบครัวของเรามาตลอด แต่ฉันยังเยาว์วัย เพราะฉันไม่รู้เลยว่ากว่าจะทำให้ครอบครัวเราเดินหน้าไปได้พ่อต้องใช้ทั้งการทำงานหนักและเงินมากแค่ไหนเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว 4. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่พาฉันไปเล่นบาสเกตบอลทุกวัน 5. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่ไม่ได้เข้มงวดกับฉันในทุกวันนี้แบบที่พ่อเคยเป็นในอดีต 6. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่ใส่ใจฉันมากเหลือเกิน เพราะพ่อคงไม่คอยเข้มงวดกับฉัน ถ้าพ่อไม่ใส่ใจมากขนาดนี้ 7. ฉันสำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ของฉันกับพ่อทำให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะเห็นอกเห็นใจและเข้าใจลูกๆของตัวเอง 8. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่แสดงให้ฉันเห็นว่าการให้กำลังใจสำคัญเพียงใดในการเลี้ยงลูก 9. ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆที่ฉันได้หัวเราะร่วมกับพ่อ คนบางคนไม่เคยได้โอกาสนี้เพราะว่าพวกเขาไม่มีพ่อ และอีกหลายคนสูญเสียพ่อไป จึงไม่มีโอกาสหัวเราะกับพ่ออีก 10. ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆที่ฉันมีพ่อ เพราะท่ามกลางช่วงเวลาอันยากลำบาก ก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความสุข และยังมีพ่อรอคอยอยู่ข้างหน้ามากขึ้น การสำนึกรู้คุณของลูกชายนี้ช่วยเพิ่มระดับที่เต็มไปด้วยพลัง การสำนึกรู้คุณของลูกชายก่อให้เกิดผลอันมหัศจรรย์ในความสัมพันธ์กับเขากับพ่อ ถ้าเขารักษาการสำนึกรู้คุณนี้ไว้ต่อไป ด้วยกฎแห่งการดึงดูด ลูกชายก็ต้องได้รับสภาวะแวดล้อมที่ดีขึ้นมากจากพ่อ และความสัมพันธ์ระหว่างกันต้องเริ่มพัฒนาขึ้นในทันที จงจำไว้ว่า คุณบอกให้การสำนึกรู้คุณคุณทำงานได้ด้วยวิธีที่คุณรู้สึก คุณควรจะรู้สึกดีมากขึ้นในสถานการณ์ที่เป็นลบ หลังจากปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ หลักฐานแรกสุดที่พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณทำงานก็คือ ความรู้สึกของคุณจะดีขึ้น เมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นในสถานการณ์นั้นแล้ว คุณจะรู้ว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้น และทางออกของปัญหาจะเริ่มปรากฏให้เห็นคำตอบที่คุณต้องการในการแก้ปัญหาสถานการณ์ที่ย่ำแย่ จะได้มาด้วยการมุ่งไปที่การสำนึกรู้คุณ เกี่ยวกับสถานการณ์นั้นจนกระทั่งในใจคุณรู้สึกดีขึ้น จากนั้นก็จะเห็นความมหัศจรรย์ทำงานกับโลกภายนอกอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ในการทำรายการให้แน่ใจว่า คุณได้เขียนถึงแต่ละสิ่งใน10สิ่งที่คุณสำนึกด้วยคุณ ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณ หรือฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆที่ แล้วตามด้วยสิ่งที่คุณอยากจะขอบคุณ และจบแต่ละประโยคด้วยสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณ คุณอาจใช้วิธีต่างๆ ที่ช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้น เช่น ยกตัวอย่างของเหตุการณ์ที่พ่อ แม่ หรือคนที่คุณอยากจะสำนึกรู้คุณทำดีกับคุณ จงรู้สึกอย่างนั้น หรืออาจจะใช้คำว่า ฉันรู้สึกดีใจที่ ตามด้วยสิ่งที่คุณอยากจะสำนึกรู้คุณ จากนั้นก็จบประโยคด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกดีใจ เพราะคุณเขียนรายการสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณ10สิ่งเสร็จแล้ว ให้จบปฏิบัติการด้วยแนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบด้วยการเขียนว่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบ และสำหรับวันนี้ มาดูกันว่าคุณจะผ่าน1วันไปได้โดยไม่ได้พูดอะไรในทางลบได้หรือไม่ อาจจะดูท้าทายหน่อย แต่ก็มาดูกันว่าคุณจะทำได้หรือไม่ใน1วัน เหตุผลสำคัญที่คุณทำอย่างนี้ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเราเนี่ยเผลอพูดจาในทางลบมากน้อยแค่ไหน แต่คุณจะรู้ตัวหลังจากที่คุณเฝ้าสังเกตการตัวเองใน1วันนี้ จงจำไว้ว่าด้านลบและเสียงบ่นจะนำมาด้วยเรื่องไม่ดีมากขึ้นมากขึ้น หากคุณรู้ตัวว่ากำลังจะคิดหรือพูดอะไรก็หยุดซะเถิด และตัดสินใจก่อนว่าคุณจะได้ผลลัพธ์อะไรกันแน่ในชีวิตของคุณ นี่คือวิถีทางมหัศจรรย์ที่คุณใช้ได้ ถ้าคุณสังเกตว่าตัวเองกำลังคิด หรือกำลังพูดอะไรที่เป็นลบออกมา ให้หยุดทันทีและกล่าวว่า ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับ และจบประโยคด้วยสิ่งใดก็ตามที่คุณสำนึกรู้คุณ หากคุณมีปัญหาหรือสถานการณ์เล็กน้อยที่จะเกิดขึ้น จงจำไว้ว่า ให้ใช้การสำนึกรู้คุณดับให้มอดไปก่อน เพราะฉะนั้นคุณก็จะจุดประกายความมหัศจรรย์ชีวิตเข้ามาอีกครั้งได้เช่นเดียวกัน สรุปปฏิบัติการในวันที่ 7 1. จงคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตโดยการขอบคุณสรรพสิ่งตามปาฏิหาริย์ในวันที่ 1 2. เลือกปัญหาหรือสถานการณ์ในด้านลบชีวิตขึ้นมา1อย่าง 3. เขียนรายการ10อย่างที่คุณสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านลบนี้ 4. ตอนท้ายของรายการให้เขียนว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบ 5. ลองมาดูว่า1วันนี้คุณจะไม่คิดเรื่องลบได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่าบางทีคุณเผลอคิด คุณก็บอกตัวเองว่า ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับ แล้วก็ตามด้วยเรื่องที่คุณต้องการสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับสถานการณ์นั้น 6. ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่งแล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุด แล้วให้คุณค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นภายในวันนั้น และนี่ก็เป็นปฏิบัติการสำนึกรู้คุณในวันที่ 7 นะครับสำหรับใครที่ต้องการฟังย้อนหลัง โดยเฉพาะสำหรับหนังสือ The Magic 28 วัน ปฏิบัติการพลิกชีวิตโดยเฉพาะ ให้ไปที่ YouTube โอปป้าอีสาน Playlist หนังสือเสียง The Magic นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะสามารถย้อนหลังได้ตั้งแต่วันที่ 1 ลงมาถึงวันที่ 7 และจนไปถึงวันที่ 28 โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ